ส่วนที่สมุทรปราการเพิ่งที่จะหมดเทศกาลไปหมาดๆนะคะก็คืองานกุศลนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์แต่ว่าล่าสุดนี้ค่ะเขามีการจับออกสลากกาชาดการกุศลนะคะภายในงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อที่จะนำรายได้ไปใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ นายสุภมิตรชินศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะได้เป็นประธานออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการที่จัดขึ้นบริเวณร้านกาชาดหน้าศาลากลางจังหวัด ซึ่งการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลนี้นะคะได้รับความร่วมมือจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเป็นผู้ดำเนินการออกรางวัลให้โดยมีประชาชนให้ความสนใจค่ะชมการออกสลากนี้จำนวนมากรางวัลที่หนึ่งค่ะเป็นรถยนต์ ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นไฮลักซ์ลีโว แซด Edition หนึ่งรางวัลส่วนรางวัลที่สองเป็นสร้อยคอทองคำสองบาทห้ารางวัลรางวัลที่สามสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทสิบรางวัลรางวัลที่สี่สร้อยคอทองคำสองสลึงสิบรางวัลรางวัลที่ห้าสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงยี่สิบรางวัลซึ่งรายได้จากการจำหน่ายสลากนะคะก็จะนำไปใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการอาทิเช่นการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยการช่วยเหลือคนยากจนและผู้ด้อยโอกาส สำหรับผู้ถูกรางวัลสลากกาชาดการกุศลนะคะติดต่อรับรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการภายในหกสิบวันนะคะหากว่าพ้นกำหนดก็จะนำรางวัลนั้นออกจำหน่ายสมทบเงินเป็นรายได้สำนักงานเหล่ากาชาดและสามารถตรวจรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการศาลากลางจังหวัดด้วยค่ะ